เคล็ดลับการแก้เรื่องเงินขาดมือบ่อยๆของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ สิ่งที่เป็นความเครียดอันดับหนึ่งของคนเรา ก็คงเป็นเรื่องของเงินทอง หากไม่มีเงินก็คงไม่สามารถใช้ชีวิตได้อย่างสบายแน่ๆ ฉะนั้นวันนี้บอกกล่าวเล่าธรรม ได้นำเคล็ดลับของหลวงพ่อฤาษีลิงดำมาฝากกันค่ะ ท่านว่าควรทำบุญชำระหนี้สงส์และร่วมบุญสร้างพระพุทธรูป4 ศอกขึ้นไป หากใครที่มีปัญหาเงินขาดมือ ได้มาเท่าไหร่ก็หมด นั่นคือวิบากกรรม ไม่ว่าคุณจะทำบุญเข้าวัดเท่าไหร่ ก็อาจจะช่วยได้ไม่มากนัก หากคุณนั้นทำผิดจุด การที่จะทำให้วิบากกรรมเบาลงนั้น ต้องทำการชำระหนี้สงส์ คือการช่วยชำระค่าน้ำค่าไฟ หรืออะไรที่เป็นค่าใช้จ่ายภายในวัดนั่นเอง ในหลายๆ ครั้งที่เราลืมไปว่า วัดมีค่าใช้จ่ายเยอะ แล้วเงินบริจาคเองก็ไม่เพียงพอนัก ช่วงที่วิกฤตที่สุดก็คงเป็นช่วงเข้าพรรษา เนื่องจากพระไม่สามารถออกบิณฑบาตได้ ทำให้ไม่มีปัจจัยมาชำระค่าใช้จ่ายต่างๆนั่นเอง ซึ่งตามตำราของหลวงพ่อฤาษีลิงดำได้กล่าวไว้ว่า การชำระหนี้สงส์และร่วมสร้างพระพุทธรูป จะช่วยลดวิบากกรรมของคนที่เงินขาดมือได้ เพราะนี้ถือว่ามีอานิสงส์มาก และถือว่าเป็นการสืบทอดพระพุทธศาสนาด้วย แต่เหนือสิ่งอื่นใด ควรทำบุญตามกำลังศรัทธา ทำบุญให้ตัวเองไม่ลำบาก ถึงจะเป็นการดีที่สุด และเมื่อมีการชำระหนี้สงส์ ผู้ฟังคงสงสัยว่า แล้วหนี้สงส์เกิดจากอะไร แล้วไปติดหนี้สงส์ไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่ บอกกล่าวเล่าธรรม ก็จะอธิบายให้ฟังค่ะ พวกเราบางคนเคยหยิบฉวยสิ่งของที่เป็นสมบัติของวัดหรือของสงฆ์ เช่น ก้อนหิน ก้อนดิน ผลไม้ ดอกไม้ ใบไม้ หรือบางทีทรายติดรองเท้าเรากลับออกมาจากวัด แล้วเราเองก็ไม่ได้ทำบุญ บางทีเหตุการณ์เช่นนี้อาจจะเกิดขึ้นตอนเราเป็นเด็กๆ ชอบซุกซนบ้างเป็นต้น ซึ่งทางวัดและพระสงฆ์นั้นไม่มีเงินเดือนและไม่มีรายได้ใดๆทั้งสิ้น เงินที่ได้มาก็คือเงินที่พุทธศาสนิกชนและญาติโยมต่างๆไปร่วมทำบุญทั้งสิ้น ฉะนั้นในบางครั้งเราเข้าวัดและบางทีไปใช้ธูปเทียนวัดบ้าง เพื่อจุดธูปไหว้พระ อาจจะดื่มน้ำมนต์และอาศัยไฟฟ้าของทางวัด เช่นพัดลม เป็นต้น แล้วลืมทำบุญ ฉะนั้นจะทำให้เราเป็นหนี้สงฆ์ทันทีโดยไม่รู้ตัว ดังนั้นเพื่อไม่ให้ต้องติดหนี้สงฆ์ไปถึงภพชาติหน้า ซึ่งเราเองก็ไม่ทราบว่าเราจะไปเกิดที่ใดภพใด และมีโอกาสได้พบพระพุทธศาสนาหรือไม่ ฉะนั้นเพื่อเป็นการไม่ประมาทจึงควรถือโอกาสชำระหนี้สงฆ์ตั้งแต่วันนี้ทันทีที่มีโอกาสไปวัด เมื่อได้ไปทำบุญที่วัดใด คอยสังเกตตู้ที่ทางวัดเขาตั้งใจให้เราใส่เงินทำบุญเพื่อชำระหนี้สงฆ์จะได้ไม่ติดค้างไปภพหน้าต่อไป ฟังแล้วก็อย่าลืมไปชำระหนี้สงฆ์กันนะคะ จะได้ไม่ติดค้างกันต่อไป สุดท้ายนี้บอกกล่าวเล่าธรรมก็ขออวยพรให้ท่านผู้ฟังทุกท่านจงมีแต่ความสุขกายสุขใจคล่องตัวทุกประการค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ